สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าดูแลน้องอีกแล้วค่ะ ตื่นเต้นน่ะ คือฉันนะเพิ่งไปลองชุดมา แล้วก็กำลังจะไปออกงานเป็นตัวแทนของประเทศชาติ แกเขาพูดเหมือนตอแหลนะ เหมือนโกหกนะ แต่เรื่องจริง ฉันเป็นตัวแทนหมู่บ้านประเทศไทยนะจ๊ะสบายออกงาน Netflix ฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเลือกฉัน แต่ก็ยินดีค่ะที่เขาเลือกมานะคะ ยังไงแล้วไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็จะให้มันเต็มที่แน่นอนจ้า เอางี้กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้บินเช้ามาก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 นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่สนามบินดีกว่า รีบไปนอนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะพี่ศักดิ์ไป บินกัน <laughs> แล้วหน้าที่สำคัญของดิฉันก็คือการมาแลกเงินค่ะ ไม่มีผิดพลาดอยู่แล้ว เพราะว่าเราเคยผิดไปแล้ว เราเคยพลาดไปแล้ว กับตอนทริปอังกฤษเนาะ เราจะไม่พลาดอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันหน้าสดเลย สดสุดๆสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะแต่มีความรู้สึกว่าแบบหน้ามันแบบเลอะอะไรไม่รู้อะมีฝุ่นมีอะไรสักอย่าง something ต้องไปล้างหน้าก่อนแต่งหน้าเจอผู้คนด้วย เพราะว่าเราจะต้องสวยโดดเด่นไง เรามางานนี้เราต้องเจอคนเยอะนะ แบบตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนประเทศชาตินะ อุ๊ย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  มันจะรอดไหม จะรอดไหม กินแค่2คนจ้ะ สุดๆจ้ะ2คนเท่านั้นกับเจหลิง เฮ้ย2คนเท่านั้น แอดอะไรเพิ่มอ่ะ ไม่พอ โอ้ยเยอะจังอ่ะกินแค่2คนน่ะคืออยากจะบอกนะคะว่าถ้าเกิดใครมาสุวรรณภูมินะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือต้องมา food court นะจ๊ะ คือจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่แนนชอบกิน food court เพราะว่ามันแบบมันแน่นอย่างเงี้ยอ่ะ มันหลากหลายอ่ะฉันเลยชอบกิน food court
คนดูต้องคิดว่าเราแบบตะกละมากอะเอาจริง
ก็หิวอ่ะ โอเคโอเคโอเค งาน Netflix มีจริงไหมไม่แน่ใจ นี่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเรามางาน Netflix มีโลโก้ มีอะไร ฉันได้รับเชิญ
กูกำลังจะบอกว่า
สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไปก่อนนะคะอันนี้คือทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้า gate เรามาเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ตัวแทนประเทศไทยที่จะไปงาน Netflix นะคะ
อุ้ยไหนได้ดมพรมแดงด้วยอ่ะ
ใช่ แม่อย่าพูดเขิน
พูดไปก่อนเผื่อมี
ตอนนี้ฉันเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ แต่ว่าฉันงงตรงว่า คนอื่นหายไปไหนหมด เดินเดินอยู่หายไปแล้วช้อปปิ้งเดี๋ยว ตอนนี้ก็คือมาช็อปเพิ่มนะคะ น้ำหอมกลิ่นของ Le Labo นะคะ The Matcha ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะจนถึงตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ต่อไป อันนี้คือความลับนางฟ้านะ ใครดูคลิปนี้ถึงจะได้รู้นะ ต่อให้ไปซื้อน้ำหอมแบบยี่ห้ออื่นในช่วงปีนี้เนี่ยซื้อน้ำหอมเพิ่มมาอีกประมาณ 4-5 ขวดใช่ปะก็วนกลับมาใช้ Le Labo อย่างเดียวนะ เพราะว่ามันหอมติดตัวแล้วก็แบบคือไปไหนมาไหนทุกคนว่า อุ๊ยแนนมา อุ๊ยแนนมา อุ๊ยแนนมาอย่างเงี้ยฉันรู้สึกอุ๊ย ใช้ไม่เปลี่ยนดีกว่า
หลายๆคนคือหลินคนเดียวแต่หลายครั้ง ทำไม
แกอย่าช็อตดีพี่มิกไปไหนอีกละ เนี่ยเหมือนจับปูใส่กระด้งนะอีพี่มิกอะ มันหายตัวไวจังวะ แกที่สุวรรณภูมิเขาทำสดเลยหอมมาก เฮ้ย อยากได้
เฮ้ยอร่อยนะเว้ยเคยซื้อไปฝากเพื่อนเกาหลีอ่ะ
อันเนี้ยอร่อยมาก ไม่ใช่อันเนี้ยคืออร่อยมากฉันกินไปแล้วหนึ่งอัน
เขาให้แล้ว
แต่ฉันอยากจะทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยเธออย่า
ใส่มาพี่มิกอันนี้อร่อยมาก
ไม่แล้วมึงหยิบของฟรีเขาทุเรศเยอะไปเปล่า
ไม่ใช่หยิบมาให้ เอาไปทั้งกระป๋องได้ไหมคะ อุ๊ย อร่อยมากทุกคน ชิมไม่อยู่เลยนะ เต็มมือเลยนะ และแล้วเราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สิงคโปร์
เจอแอร์โฮสเตสหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาดีมาก
ฮะคนไหนอะ
Don't fight with us again. ปิดคลิปก่อนไหมปิด
ไม่ใช่
อะไรก่อนไหม
ไม่เปิด เราจะเป็น feel แบบ real ๆไง เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าในงาน Netflix อะค่ะ มีใครมาบ้าง แล้วก็ใคร ทำอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องก่อนละกันมึนๆละ เครื่องกำลังขึ้น จับมือกัน จับมือกัน จิตสุดท้ายกำลังจะปิดลง หายใจเข้า หายใจออก อีกนิดนึงจะหลับแล้ว ไปแล้ว หลับแล้วไม่ปลาบอกแล้วว่าจิตสุดท้ายหลับแล้ว ประสบการณ์ติดตม.สิงคโปร์นะคะ คุณพี่ค่ะ เอางี้นะ ฉันน่ะลืมมันจะต้องกรอกข้อมูลเอกสารใช่ไหมแล้วไปกรอกว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาเขาก็เลยไม่เข้าใจเขาก็เลยไม่ get ว่าแบบเธอเปลี่ยนชื่อทำไมเธอหลบหนีอะไรหรือเปล่าฉันก็บอกว่าฉันมาอีเวนต์ฉันมาอีเวนต์ Netflix แล้วฉันก็เปิด My Channel ให้เขาดูเขาบอกโอเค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  go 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 ก็เลยได้ออกมาเลย จบ peak ใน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  peak เพราะตอนนี้กระเป๋า ไม่รู้อยู่ร้านไหน คือไม่มีขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ แล้วเขาก็บอกให้หาเอาจากกองนี้ ตอนไหน ไม่มีชุดใส่นะ ไปงาน Netflix บ่ได้นะ ไม่มีนะ งงละ ศูนย์ ไหนกระเป๋า พี่โมจัดแจงละ พี่โมจัดแจงละ ตามหากระเป๋าละ มาผิด terminal ละ มาผิด terminal ถึ ก็ในเอกสารมันเขียนว่า go to terminal 3 เราก็ต้องมา terminal 3 พอรถจะมารับเราที่ terminal 3มาเหอะ แค่เริ่มทริปอะวุ่นวายแล้วอะตัวแทนหมู่บ้านอ้าวแล้วนี่จะไป1 2 2อยู่นี่นะ2อยู่นี่3เหรอคะ3คือที่เราอยู่เมื่อกี้ตอนแรกนะ ลูกหลินเก่งมากนำพามาถูกด้วย มื้อแรกที่สิงคโปร์ ว้าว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  แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ เฮ้ย นี่ไงเซอร์ไพรส์ ชดึมจากทาง Netflix นะคะ อะไรเนี่ยมารีนาเบย์มีเกมให้เล่นด้วยเป็นแบบ ซื้อบ้านนะเกมเศรษฐี Oh my god ขนมเยอะจังเลย และนี่คือของที่ทาง Netflix เตรียมไปให้นะแค่นี้เลยเฮ้ย ให้ฟรีหมดเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็ได้เกมเศรษฐีด้วย ชดึม เดี๋ยวรีบไปล้างหน้าแต่งตัวกันดีกว่าวิวสวยมากมาเลยนะเบเพิ่งเคยนอนครั้งแรกในชีวิต สวยมาก วิวสวยมาก ตุ้งมองเข้าไปนี้ก็สวยสุดๆเตรียมไปดินเนอร์ค่ะ แต่ยังไม่ใช่วันจริงค่ะ เราก็เป็นเพียงแบบแต่งกลางๆสวยๆโดดเด่น <laughs> แต่อีหลินแต่งเสร็จแล้วอะ
ไม่แต่คือต้องล้างเพราะว่ามัน
มีการซีนทุกคน อย่าบ้าๆหรอ ตะแดง ก่อนไปแต่งหน้าก็ต้องทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ หลายๆคนน่ะชอบมองข้ามขั้นตอนเนี้ย คือล้างหน้าสะอาดเนี่ยทำให้หน้าของเราเนี่ยนะไม่เป็นสิวไม่หมองคล้ำไม่สะสมสิ่งสกปรกบนใบหน้าเรานะคะ เราก็เลยเรียกใช้เป็นตัวนี้โฟมเขียวพรีมโนบุนะคะ เหมาะสำหรับคนที่หน้ามันเป็นสิวเลยค่ะ ใช้แบรนด์นี้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะ ตั้งแต่สมัยสาวๆ ขอใช้คำนี้ละกันว่าสาว เพราะว่าเขาอยู่มานานเด้อเขาจะช่วยสลายนะคะ ต้นตอสิวตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย เขายังช่วยลดแบคทีเรียสิวนะคะ แล้วก็จัดการความมันที่มันเป็นส่วนเกินของหน้าเราจ้า ผิวทั่วไปก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าฟองเขานะคะ นุ่มละมุนหน้ามากๆค่ะเอาจริงนะคือนั่นแอบชอบตัวนี้ค่อนข้างมาก เพราะว่ากลิ่นของเขาว่าอโรมามากๆ พอล้างไปแล้วอะหน้าเราก็แบบสะอาดหมดจด ป้องกันการเกิดสิวลดความมันยังไม่พอผ่อนคลายจ้า ฟองเขานุ่มมากมาล้างหน้ากันดีกว่า หน้าสะอาดสุดๆพร้อมกับการเริ่มแต่งหน้านะคะ ลดการเกิดสิว ลดความมันที่สำคัญ หอมครับแล้วล้างเสร็จก็หน้าไม่เอียดอาดด้วยชอบตรงนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวไปแต่งหน้าไปดินเนอร์ก่อนเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศดินเนอร์มาให้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มละกันนะจ๊ะ ดินเนอร์จ้า ไป let's go
อันนี้เราก็มาดินเนอร์บน
ว้า ว มาดูหน้าพี่นัท
ชั้นบนสุดนะคะหรือว่า rooftop ของมารีนาเบย์นะคะ
อุ้ย อุ้ยสวยมาก เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องแนนก็มาอยู่ในงานดินเนอร์นะคะ เปิดลิ้นนิดนึงเพื่อจะมาทำความรู้จักกันนะคะ กับหลากหลายชาติมากๆ คนนู้นคนนี้คนนั้นที่แบบเคยเห็นใน Instagram หรือว่าถ้าเห็นในทาง YouTube หรือตามเพจต่างๆค่ะ ก็มากันเยอะมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดินเนอร์กันดีกว่านะคะ แต่บรรยากาศดูดิ ชั้นสูงสุดของ Marina Bay สุดมาก
สวยมาก
Disruptive, influential content creators. This is the moment, and
ว้า ว
U U I I by U U I I.
ว้าว Say hi. Yeah. โอ้ยผู้คนมากมายผู้คนมากมายค่ะ
เยอะมาก แล้วนี่ทั้งหมดคืออินฟลูเอนเซอร์จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวม 8 ประเทศ I know that.
Oh my god น่ากินมาก เธอคิดว่ามันคืออะไร
คิดว่ามันคือกุ้ง
กุ้งเหรอ
แซลมอนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ให้หนูอ่ะ
ก็ฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ให้เธอ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อ้าวแล้วเขาไม่ให้ฉันอีกแล้วอ่ะ ทำไมเขาให้เธออ่ะ
ทำไมฉันได้แต่ผู้เดียวอ่ะ
อ๋อเขาให้ทุกคนค่ะอย่าสำคัญตัวผิดเนาะ
อันนี้เป็น vegetarian ไง
อีก้ามันเลือกมาให้ฉันไม่
<laughs>
อีก้ามันเลือกให้ฉันเป็นเวจ
มังสวิรัติเหรอเธอเป็นมังสวิรัติเหรอ
โอเคลองชิมก่อน
ชิม เหมือนอะไรเหมือนอะไร
อร่อยมาก
เหมือนอะไร
ยำสามกรอบ
อ่ะยำสับ
ที่มาในโรล
อ่ะ หมั่นโถเหรอ
อร่อย เฮ้ยชีส
ชีสด้วยอุ้ย
ชีสอร่อย เฮ้ยอร่อย
พี่แนนสวยมากเลยอ่ะ
เมนูนี้อร่อยมากทุกคน
อือฮึ
หน้าตาน่าอีชมาก เลี้ยงดูเลี้ยงดีปูเสืออย่างดี
หนูจะกินหมดแล้ว
สิงคโปร์ยามดึกคือสวยมากนะคะทุกคน ตรงนี้คือสวน Garden by the Bay เมืองเขาสวยเนาะ กิจกรรมหลังจากกินข้าวเสร็จ ก็ถ่ายรูปค่ะ ไปฝากกดไลค์ด้วยนะคะกว่าจะได้หนึ่งรูปคือเหนื่อยมากค่ะ โพสแล้วโพสอีกบิดแล้วบิดอีกค่ะ นี่ก็เช่นกันค่ะ ถ่ายแล้วถ่ายอีกบิดแล้วบิดอีกค่ะ
มาถึงสิงคโปร์มาถ่ายรูปตรงไหน
นี่ค่ะ แต่นี่
รอ
มารีนาเบย์อยู่นี่ไง มารีนาเบย์แซนอยู่นี่ไงเรืออยู่นี่ไง เออเออสวยล่าง ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งกูจะได้กลับบ้านไหม คือเสร็จจากงานอะแล้วเราก็แบบอยากกลับบ้านอยากนอนพัก แต่กลับไม่ได้เพราะว่าหลง
มึงแต่ว่าเราออกมากินข้าวตรงนี้นะ
นี่ไงเราเดินผ่านชาแนลมองแคร์ตรงนี้ไง
ถ้ามันผิดแต่ต้นน่ะ มันจะหาไม่เจอแล้ว
โอเค เสร็จจากงาน Netflix นะคะ เราก็ต้องมาใช้ตัวพรีมโนบุนะคะ ตรงนี้เลยหลอดสีฟ้าจำให้ดีเลยเป็นเจลล้างหน้าที่แบบเลิศมากทุกคน เดี๋ยวจะลงให้ดูข้างหนึ่ง หมูไปเลยค่ะ พรีมโนบุพกมาทริปนี้คือเลิศเพราะว่าไม่ต้องใช้สำลีจ้า ยิ่งคนผิวแห้งหรือว่าสิวผดเนี่ย คือใช้บ่อยๆยิ่งดีเลยนะ เพราะว่าสำลีเนี่ยมันจะไปขูดหน้าเรา บางทีมันไปบาดหน้าอะไรเอ่ยอีก ตัวเนี้ยสูตรญี่ปุ่นใช้มาสักพักแล้วด้วย คือส่วนผสมของเขาอะมีประสิทธิภาพมาก ลบเมคอัพได้เทียบเท่ากับ counter brand เลยนะจ๊ะ แต่ราคาจับต้องได้ค่ะ เวลาใช้นะคะ ให้ใช้ตอนมือแห้ง หน้าแห้งแบบนี้ค่อยๆวนไปที่ใบหน้าของเรานะคะ เมคอัพก็จะออกหมดเกลี้ยงเลย จากนั้นก็ใช้น้ำเปล่านะคะ Oh my god Oh my god หน้าสะอาดหมดจด คือง่ายมาก ใครใช้แค่ขั้นตอนเดียวอะแล้วง่ายเลยอะคือหน้าแบบไม่เอียดอาร์ตเลยอะ เฮ้ย ดีเกิน แล้วก็ใช้ตัวพรีมโนบุสีเขียวเนี่ยล้างเมคอัพของเราอีกรอบนึง เป็นวิธีที่แพทย์ผิวหนังบอกว่าจะช่วยลดการอุดตันของสิวได้ดีด้วยนะคะ ตัวเนี้ยไม่เสี่ยงต่ออุดตันบนใบหน้าของเราด้วยเพราะเขาไม่มีส่วนผสมของ oil เพราะฉะนั้นใช้ได้ทุกสภาพผิวหลังเสร็จแล้วนะคะ บอกเลยว่าผิวดีมาก ล้างหน้าเสร็จนะคะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะ สุดๆ โอเค คือตอนเนี้ยอยากจะโชว์เวลาให้ดูบ้างว่าตอนเนี้ยจะ6 โมงเช้า ฉันขอนอนได้ไหม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะ แต่ใครอยากแบบหน้าสะอาดเอี่ยมอ่องอย่างนี้ก่อนนอนก็พรีมโนบุ แต่ถ้าใครอยากนอนก็ go to bed เถอะ เพราะฉะนั้นต้อง go to bed เนาะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้า แล้วเราก็ถึงสำนักงาน Netflix ที่สิงคโปร์นะคะ คือสวยมาก สวยมาก สวยมาก อาคารสวยมาก สวยเกิน เราถึงแล้ว Netflix นะคะออฟฟิศนี่ อุ้ยยิ่งใหญ่อลังการมาก ต้อนรับโดยนี่เลย ตัวใน Stranger Things นะคะ เหมือนมาก เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแนนพาทุกคนมาอยู่ที่ออฟฟิศของ Netflix นะคะ เป็น Netflix Asia เลยก็คือเป็นแบบ South of Asia ตอนใต้นะคะ ก็คือรวมเลยอะว่าง่ายๆว่าใครจะมาทำอะไรที่ Netflix ก็ต้องมาที่นี่ก่อนนะจ๊ะ ของเอเชียนะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ว้าว อ๋อพ่อทำงานใน Netflix อ่ะ ก็เลยเป็นเก้าอี้ดูหนัง พี่นัทก็คือ popular สุดๆ ได้ทุกชาติ อ่ะ นี่เอาติเมามอยกับทุกคน แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องอะไรนะ เขาจะฉายหนังฉายไม่ได้ เพราะยีนี่เมาแรงเมาดังเมาแรง นี่
ใหญ่สุดในห้องก็คนอื่นเงียบ
คนอื่นเขานั่งรออยู่ นี่ ทุกคนรออยู่ เริ่มละจ้ะ เขาบอกเขาจะฉาย behind the scene ให้ดู รอดูเลย
We got this. Right? To do. Or not to do.
โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอยากอยู่ Netflix อะอู้อ๋อรู้แล้วทำไมเขาถึงบอกให้เราขึ้นมาเร็วๆ บนนี้มันยิ่งใหญ่กว่าเป็นของจริง อันนี้มันคือของจริงยัง ของจริงแล้วสวยมาก ฉันลาออกมาทำที่นี่ละ
ออฟฟิศน่าอยู่เนาะ
อุ้ยโกโกวา
นางชื่อนี่อะไรนะ
ชื่ออะไร
มูซิโกะ
ฮะ
ไม่รู้
โกโกวานี่คือชื่อไทยถูกปะ
ชื่ออะไรนะ
โกไม่มันเป็นมาจากเพลง
ไม่ใช่
โกโกวามาจากเพลง
In Thailand we call it โกโกวา
ฮะ
Because it said โกโกวา
Because it's from <laughs>
สรุปชื่ออะไรนะ ลูกสาวแม่
ยัง
ยังงี้อ๋อ
ยังนี่
คือเมื่อกี้เขาแจ้งว่าเป็นแค่
ว่า
snack อันนี้คือ
เอาเหรอ
lunch จริงอยู่เนี่ย
อันนี้คือมากินข้าวเที่ยงละ
เออ อ๋อมีอีก ใหญ่อีก โอ้
มีของกินทุกชั้นเลยอ่ะ
ฉันแกะแล้วด้วย
ฉันไปจุ่มของเขามา
กินแล้วด้วย เขาบอกว่าหยิบได้ตามใจไม่อั้น
เอาเหรอเขาบอกได้อยู่ได้เลยเหรอ
ใช่ อุ้ยน่ารักจัง Alice in Wonderland แล้วก็มีอันนี้ปิสตันปะเนี่ย
มีแนนโนด้วย
ตามด้วย
จริงเหรอ อุ้ยแนนโน
อันนี้เรื่องอะไรนะที่หมากรุกอะ
เออ
และนี่แนนโน
แนนโนน่ารักมาก
ถึง
มึงฟังนะ ตอนเนี้ย นิสามาออฟฟิศอะไม่ได้สนใจเลยออฟฟิศเลยสนใจของกิน
ไม่ใช่ใครไม่ป่าทุกคน
นี่ ดูมือผมดีกว่าตอนนี้
ไม่รอด
ถามว่ามีความสุขไหม
นี่
ทุกคนกิน
ทุกคนกินด้วย
เขาให้หยิบของกินแล้วก็เข้าไปในห้องดูหนัง คือทุกห้องของเขาก็จะมีธีมชื่อ อันนี้นะ
ชื่อไหน
นี่ แล้วก็เนี่ยเป็นแบบห้องแล้วห้องทุกห้องอ่ะเอาไว้ดูหนังไว้ประชุมไว้อะไร
ไม่ห้องนี้สวยสุดวิวสวยสุด
อ๋อ ที่ Netflix นะคะ มีห้องให้ปั๊มนม
Complete it has everything.
ว้าว
Is it connected to the other side?
ห้องปั๊มนมอ่ะ ห้องเบรก
You awake for this room, Amy?
ห้องเบรก เนี่ย
Okay, take a rest, Amy. Mm-hmm.
โอ้เราดูวิวดิ โอ้ my god
You will use this room?
good view หลินมีความรู้ ไม่ได้สวยอย่างเดียว
ขยะก็คือสังขยา สังขยาที่เรากินเตก็คือชาโคปีก็คือกาแฟในแบบภาษาสิงคโปร์อ่ะแบบเป็นเมนูอาหาร
เออ เต๋
เต๋
โอ้ นี่คือเขาไม่มีการแบ่งแยกหรืออะไร
And I want to go to the toilet in Thai.
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ปวดเยี่ยวโว้อยากไปห้องน้ำ I wanna pee.
I wanna be ปกอยู่อ่ะ
<laughs>
So cute.
ก็ อย่างเงี้ยแหละ
I got a new boyfriend. เป็นแฟนกันไหม
เป็นแฟนกันไหม
โอ
Yes, I
What does that
้
do.
mean? Oh, no. I guess.
Oh.
Don't slap me. Don't. I'm sorry. I'm sorry.
When was it launching? It's already on Netflix.
Oh, okay.
What's the name again? Last Madam.
Last Madam.
Last Madam.
เขาเล่นใช่ไหม
Okay. ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Mabuhay. Wow, the Philippine team is so perfect.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Nice to meet you.
You all look so beautiful.
เมื่อกี้สิงคโปร์ อันนี้ฟิลิปปินส์จะพูดได้ครบทุกภาษาแล้วนะ และก็ถึงเวลา Eat
พูดเป็นภาษาอังกฤษ
Okay, let's run. Let's go, let's go, let's go.
So what do we have?
Back o beef fried rice ก็คือข้าวผัด
With garlic flakes.
แค่อะไรวะอ่านว่า curry fish เหรอ
มึงอ่านได้มึงทำได้
ปลาทอด
อ่ะ แปลแม่งเลยละกัน
ไปมาเลยคือรู้คำว่ามีปลา แล้วเราดูด้วยตาเรามันคือทอดแล้วก็คือปลาทอดไปเลย ส่วนนี้น่าจะเป็นอะไรเต้าหู้ อ๋อเป็นเต้าหู้ Thai food with อะไรเนี่ย
Broccoli.
บล็อกอ๋อบล็อกคอรี่แล้วนี่คือแกงไก่ แกงกะหรี่ไก่
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็กุ้งทอดซาลาเปาซาลาเปาสีดำทรัฟเฟิลป่ะน่ะ แล้วก็ขนมหวาน โอเคไม่เสียเวลา
เดี๋ยวเราติดขบวน
Let eat นะคะ Let eat ให้นั่งงี้ทั้งวันก็ทำได้เหมือนอยู่คาเฟ่เลยอะ
เริ่ม แก ฉันไปถามมาแล้วห่อหมกที่เนี่ยเขาเรียกว่า โอตะโอตะ
จริงปะเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นปลาเหมือนกันก็เลยคิดว่า น่าจะ
อ๋อ คำเล็กจัง
เหมือนไอ้นี่เหมือนอะไรนะเหมือนไข่หวาน
โอมากาเสะ โอมากาเสะหนึ่งคำถ้วน
เหมือนไข่หวาน
แต่ว่าซาลาเปาไข่เค็มอร่อยค่ะ What do you think?
หวาน
มันเปรี้ยวกว่า
เปรี้ยว
อ่ะเดวีลองกิน คือบ้านเรามันจะมีความเป็นกะทิมากกว่า
บ้านเรามันจะมันแล้วมันก็จะฉ่ำกว่านี้อันนี้มันจะมีความแห้งๆ
Oh my god คนขายตกใจ
เอางี้นะ เธอชอบกิน food court มาก ทั้งแนนและหลิน แนนซื้อมามีชาเย็น ชามะนาวนะคะ บักกุเต๋อันนี้คือเป็นเราต้องกินนะ เวลามาสิงคโปร์ข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะ ผักนี้ก็เช่นกัน ข้าวมันและนี่หม่าล่า แกชามใหญ่มาก มันเป็นหม่าล่าให้ตักเองนะคะ หม้อนี้1,000โอ้โห แล้วเราจะไป gala dinner คืนเนี้ย ลืมอ่ะ complete นี่ สวยสุดๆ รองเท้ากระโปรงชุดต่างๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณชุดจากคณะพจน์ <laughs> ยังไม่รู้ซิปเลยข้างหลัง พร้อมค่ะ ไปเฉิดฉายเขาเห็นว่าคนไทยมันสวยเลิศ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะแนนก็มาถึงที่งาน To Do นะคะของ Netflix แล้วค่ะ ภายในงานจะมีอะไรบ้างตามเข้ามาดูเลย แล้ววันนี้แต่งตัวเต็มนิดนึง
สวยมาก
เขาจัดมาว่าแบบ เฮ้ย จะแต่งมาธีมอะไรก็ได้ระหว่าง Emily in Paris นะคะ Alice in Wonderland หรือว่าจะเป็น Stranger Things นะคะ หรือว่าจะเป็นSquid Game แล้วก็ Bridgerton อย่างฉันเป็นสาวแฟชั่นอยู่แล้ว ปารีเซียง ปาสเบียง เป็นไรเตียง เป็นเริงดังเฮ้ย ภาษาอะไรอ่ะตามมาดูกันภายใน อุ้ยอุ้ย yeah
โอ้ตายตาย
อู้ อุ้ยภายในงานอลังการมาก ก็จะมีเป็นหลาย shelf หลายแบบหลายสไตล์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเคาน์เตอร์ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศกันดีกว่า เขาจะจัดเป็นซุ้มเป็นบูธแต่ละเรื่องก็คืออย่างซุ้มตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นบิชตันฉันว่าฉันแอบเป็นบิชตันได้อยู่
อุ๊ย หิวจริงแหละ
แกจุ้งก่อน
เริ่ม
เอางี้ ค่อนข้างคาดหวัง จะเดินได้เองกี่ก้าวพูดเลย
เอาแล้ว
อีแนนเลือกคนมาก
พี่แนนกำลังจะไปถ่ายกับตัวอะไรคะ
เดมากอกล้อง
อีกสองรอบแล้วจะสโลว์ เตรียมมองช้า ส่วนโอ้ thank you
ใช่แล้ว
เสร็จแล้ว ไปรอดูคลิป
ห้องนี้สวยมากวางในธีม Alice in Wonderland นะคะ ฉันจะตายในนี้ไหม ไฟช็อตไฟดูด เอา
ดารามาก
โอ้โห โอ้โห โอ้
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Marquee Singapore
ผับที่เนี่ยเวอร์มาก ทุกคนดูนะห 1 2 3ไป จอใหญ่มาก ดูจอแบบ โอ้โห ใหญ่มาก
ค่าข้าวดีกว่า
ยังไม่พอ นี่ มีชิงช้าสวรรค์อยู่ในผับ อยู่ในไนท์คลับ
ค่าข้าวคนละ 2,500 โต๊ะหนึ่ง
บาท
60,000 บาท แล้วเปิดแค่ศุกร์เสาร์
คือโต๊ะเนี้ย ราคามูลค่า 60,000 บาทนะทุกคน แล้วก็คือตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ
แล้วโต๊ะข้างบน 100,000
โต๊ะข้างบน100,000โต๊ะตรงเนี้ยถ้าจะเปิดอ่ะ
150,000
150,000เอาเหอะ อะไรวะเนี้ย ใหญ่โตโมโหลานมาก สไลเดอร์ที่บอกนะคะ และดูบรรยากาศโดยรวม เวอร์มาก แก๊งอินฟูมาเที่ยว แก๊งอินฟูมาเที่ยวมีกล้องตลอดเวลา บิวตัวเองค่ะ บิวตัวเอง สร้าง feel สร้าง feel สร้าง feel
ดีใจด้วยนะ
Morning ค่ะ Morning นะคะเช้านี้ก็เก็บกระเป๋าเตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเมื่อคืนคือง่ายต่อชีวิตมากๆ ใช้พรีมโนบุเป็นอะไรที่เลิศมากนะคะ นี่เราทริปนี้นะคะแนนก็พกพรีมโนบุมาทั้งหมด 2 สูตรเลยนะคะ ขอย้ำอีกรอบนึงว่าถ้าเกิดอยากหน้าสวย หน้าใสไร้สิว แล้วก็ลบเมคอัพได้นะคะ คือใช้ตอนหน้าแห้ง บอกเลยว่าให้ใช้ตัวสีฟ้าก่อนนะจ๊ะ วนๆๆทั่วใบหน้านะคะ เมคอัพของเราก็จะหลุดออกหมดเลย อย่างที่แนนทำให้ดู จากนั้นเราก็ใช้ตัวสีเขียวนะคะ ล้างหน้าต่อกันได้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ตามช่องทางนี้เลย แล้วก็สำหรับแฟนๆนะคะ ในช่องของน้องแนนนะ เขาก็ให้โค้ดส่วนลดมานะจ๊ะ พิมพ์โค้ดตามนี้เลยนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลย เพราะว่าลดแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ เพราะว่าต้องเช็คเอาท์ออกแล้วนะ ยังไงทริปนี้ก็สนุกมากๆ ได้เจอแบบผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็ดีใจที่ตัวเองได้เป็นตัวแทนนะคะ ของประเทศไทยที่มาในทีมของ Netflix Thailand ด้วยนะคะ ก็แบบว่าเฮ้ยดีใจอ่ะ เออ ยังไงวันนี้นายขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ใครชอบคลิปแบบนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไปก่อนละ วันนี้เต็มที่เหลือเกินมั่ว